ครั้ง อีกกี่หยดน้ำตาที่ยังต้องไหลริน ขอให้มันเป็นหยดสุดท้าย อีกกี่คืนและวันที่มันยังต้องเสียไป อยากขอให้
สวัสดีครับ นี่เป็นรายการสอดส่อง....ชีวิตคนดีของเด็กชายธีรพงศ์พุทธละชื่อเล่นชื่อแฟบชื่อซึ่งเป็นรายการที่สอดส่องชีวิตยามเย็นของเขา ว่าตอนเขากลับมาจากโรงเรียนเขาเป็นคนยังไงทำอะไรบ้าง มาพบกับแม่เขาได้เลยครับ ตอนเย็นแฟบทำอะไรบ้างครับ
กลับมาจากโรงเรียนเขาก็มาทำงานบ้าน ล้างถ้วย หุงข้าว แล้วก็ กวาดบ้านแล้วก็ทำอาบน้ำเสร็จเขาก็ทำงาน ทำการบ้านเขานั่นแหละทำงานจากโรงเรียนที่ครูอาจารย์เขาสั่ง
อ๋อ ครับ แล้วตอนนี้แฟบอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เขายัง กวาดบ้านอยู่
อ๋อครับ
อ่า
แล้วลองมาดูแฟบกันดีกว่าครับ
อ่า
เดี๋ยวมาดูครับว่าแฟบเขาทำอะไรกันครับ แฟบครับแฟบกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังกวาดบ้านอยู่ครับ
อ๋อแล้วแฟบทำงานบ้านอะไรบ้างครับ
ก็ ตอนนี้กำลังกวาดบ้านผมว่ากวาดบ้านเสร็จผมจะไปล้างจานที่ผมทำก็จะมีกวาดบ้านล้างจานกรอกน้ำ
ทำงี้ทุกวันเปล่า
ก็ทุกวันนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วตอนคืนแฟบทำอะไรครับ
ตอนคืนผมก็ ทำการบ้านที่ครูสั่งมาจากโรงเรียนนะครับทำเสร็จผมก็ จะมาทำงานบ้านที่ ผมทำทุกวันแล้วก็ กวาดบ้านเสร็จผมก็จะไปกินข้าวกินข้าวเสร็จผมก็อาบน้ำแล้วก็มาอ่านหนังสือแล้วก็ไปเข้านอนครับ
อ๋อครับ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้าง
แหม ว่าจะหายไปไหน อยู่นี่นี่เองกำลังทำอะไรอยู่อะ
ผมกำลังกรอกน้ำอยู่ครับ
อ๋อ
พอดีน้ำในตู้เย็นมันหมดครับ
น้ำนี่ก็ต้องกรอกทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะยังไงน้ำก็ต้องกินทุกวันอยู่แล้ว
น้ำแม่
มันก็ต้องหมด ผมก็เลยต้องกรอก
อ๋อ แล้วเอาน้ำขวดนี้มาจากไหนครับซื้อมา
ซื้อมาแม่ผม
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร่างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความภาคภูมิใจของแม่นะครับ ว่ามีลูกชายคนเดียวเป็นยังไง ขอรู้ความภาคภูมิใจของแม่นะครับ
จ้า ก็ เขาก็เป็นเด็กดีนะกลับมาก็มาช่วยนู่นช่วยนี่เขาก็ว่าเป็นเด็กดีแม่ก็ภูมิใจอยู่ว่าเขาบอกง่ายสอนง่าย บอกว่าถ้าจะไปเที่ยวแม่บอกว่าไม่ให้ไปเขาก็ฟังอยู่
แล้วมีอะไรที่มากกว่านี้
ก็ มันก็มีแค่ว่าที่เขาตั้งใจเรียนนะก็ดีอยู่นะแม่ชอบแล้วก็เป็นเด็กดีก็ไม่เกเรไม่ อะไรเที่ยวเตะมีเรื่องมีราวอะไรแม่ก็ภาคภูมิใจเขาที่เขาบอกง่ายสอนง่าย
อ๋อ แล้ว แบบเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่า
เอออันนี้แม่กันสนับสนุนเขาเต็มที่เขาเล่น ตะกร้อ
อ๋อ
แม่สนับสนุนเขาชอบให้เขาเป็นเล่นออกกำลังกายออกกีฬาทำอะไรให้โรงเรียนอย่างนั้นมีชื่อเสียงแม่ก็ภาคภูมิใจ
อ๋อ
จ้า
ครับวันนี้ขอขอบคุณแม่นะครับ
จ้า พูดดีละ
กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดู จะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ไม่หันมา สนใจแม่เลย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรักรักเกินรักยิ่งสิ่งใด ไม่ให้ใคร ทำร้ายให้ลูกเจ็บ แม่ทำงานหนัก ให้ลูกสบายเมื่อเจ้าโตใหญ่เป็น
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยัง แดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้น
วันนี้รายการสอดส่องความดี ชีวิตยามเย็นของเด็กชายธีรพงศ์พุทธละวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ พอ
ก็รู้ ฉันไม่มีความหมายและพอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มี
จ้า
สวัสดีครับ
จนวันนี้ยัง
จ้า
วันนี้เราจะมาทำรายการสอดส่องชีวิตความดียามเย็นของธีรพงศ์ครับ
เจ็บปวด ยังต้องเสียน้ำตา ยังดูเหมือนคำภาวนาไม่มี
ไม่ทราบว่าตอนเย็นแป๊บทำอะไรบ้างครับ
ตอนเย็นเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็
ค่าใด วันพรุ่งนี้ยังเลือนลางเกินจะหวังอะไร
ใส่
แต่หัวใจยังพยายามเชื่อ
C1 action
จ้า
ในความหวั
เออ
สวัสดีครับ
ง
จ้า
วันนี้เราจะมาทำรายการสอดส่องชีวิตความดียามเย็นของธีรพงศ์ครับ
เพียงดังใบไม้ร่วง ร้องคร่ำครวญถึงความรัก
ไม่ทราบว่าตอนเย็นแป๊บทำอะไรบ้างครับ
ตอนเย็นเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็
หัวใจ แหลกสลาย วันเวลาถูกพลัดพราก
ใส่เราแบบ
เอาไม่เอา
ภาพสวยงามที่เคยฝันเหลือเพียงความเสียใจ